เขาคบกับผู้หญิงคนหนึ่งหนูมาจับได้ช่วงปี64ผู้ชายไปบอกกับเขาว่าไม่มีลูกไม่มีเมียแต่หนูท้องลูกนะหนูก็มาจดทะเบียนสมรสกับเขา
ก็คือซ้อนกับเรามานั่นแหละ
ใช่หนูก็เลยถามว่าเป็นอะไรกับคนนี้
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเมียอีกคนพอจับได้ปุ๊บเขาก็แอบคบกันมาต่อ4 ปี
ค่ะ
จนมาท้องแต่ผู้หญิงอ่ะเขาอยู่ในโลกของเขาได้เขาบอกเขายอม
อืม
ให้มีเขาอยู่อีกคนและมีหนูอีกคนแต่ผู้ชายอย่ามีใครนะ แต่หลังจากนั้นผู้ชายก็มีอีกล่าสุดมามีกับน้องที่ทำงานตัวเอง ที่หนูได้รู้ว่า
อืม
เขามีอีกคนนึงเพราะว่าเมียน้อยกับเมียน้อยมาตีกันเองแล้วก็คนที่ท้องก็มาบอกหนูทุกอย่างผู้ชายไม่พอใจหนูขอเลิกขอหย่ากับหนูมาตลอดหนูก็เลยบอกว่าโอเคถ้าคุณไม่มีเงินมาให้ฉันฉันก็ไม่หย่าเพราะว่าตอนเนี้ยคนที่อยากได้ใบหย่ามากที่สุดคือคนที่ปัจจุบันที่อยู่กับเขา
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34